ถ้าท่านไม่อยากเกิดอุบัติเหตุ ไม่อยากซ่อมรถบ่อย ห้ามใช้รถสีนี้เป็นอันขาดเลยครับ ถ้าที่เกิดในวันจันทร์ท่านห้ามใช้สีแดง แล้วก็สีทองเป็นอันขาดเลย อันนี้ห้ามเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นกาลกินีอย่างมากๆเลยกาลกินีทำให้ท่านดวงซวย มีแต่เรื่องร้ายๆนะครับ ต่อมาครับท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ ท่านห้ามใช้สีขาวแล้วก็สีเหลืองครับ ตรงนี้ห้ามเลย เพราะถ้าใช้แล้วเนี่ยดวงจะตก ดวงจะไม่ดี จะมีรายจ่ายเยอะจะเก็บเงินไม่อยู่เงินทองจะรั่วไหลมีปัญหาชีวิตบางคนมีหาถึงเรื่องความรักเลยนะฮะถ้าที่เกิดในวันพุธนะครับ ห้ามเลยคือสีชมพูใช้แล้วเนี่ยเงินทองรั่วไหลสุขภาพไม่ดีมีถ้าที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ท่านห้ามใช้สีม่วง สีดำสีเทานะครับ ถ้าท่านใช้3สีนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเงินมีเท่าไหร่เนี่ยเก็บไม่อยู่เลยแหละครับถ้าที่เกิดในวันศุกร์ครับห้ามสีเทาและสีดำเด็ดขาดเลยนะครับถ้าท่านไม่อยากดวงซวยไม่อยากเงินรั่วไหลไม่อยากมีปัญหาความรักไม่อยากป่วยไม่อยากอุบัติเหตุ ห้ามสีเทาและสีดำเป็นอันขาดเลยนะครับวันเสาร์ครับห้ามใช้สีเขียวอย่าไปยุ่งเลยนะครับถ้าท่านใช้ท่านจะพูดจาผิดหูคนมากเลยติดต่ออะไรก็ไม่สำเร็จท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับห้ามใช้สีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินเลยนะครับถ้าท่านใช้สีฟ้าสีน้ำเงินปัญหาความรักท่านจะมีอย่างหนักเลยเพราะจะเจอเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าอยู่ต่อเวลาเลยเพราะฉะนั้นครับถ้าที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับห้ามสีฟ้าและสีน้ำเงินเด็ดขาดเลย